โอเคซีสำหรับเกมที่คุณกำลังรับชมหรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือเกมยิงปืนของประเทศจีนนะครับผมหรือไปหาใน 4399 ได้นะครับผมโดยการที่พิมพ์ว่า SPF FPS นะครับผมแล้วก็มันจะขึ้นให้อันแรกนะครับผมวันนี้ก็มาทดลองเล่นนะครับผม ครับ ทดลองเล่น ไม่รู้ว่าหนุกหรือเปล่านะครับผม อ้าวอะไรวะ อะไรวะมันเด้งออกเหรอ ฮะ เด้งออกเหรอ อ๋อ สมัครนะครับผม สมัครแป๊บหนึ่ง แคส อ้าว เชียชิป ต้องสมัครก่อน ขอสมัครก่อนได้ปะ นี่ว่าเว็บสมัคร ภาษาจีนนี่เราก็ ไม่รู้เรื่อง ทำไงวะ โอ้ยโหลดนานมาก Wi-Fi แม่ง2ขีด เอ้า4ขีดแล้ว เย่ เอ้มันมาได้ทันใจ ขยับมาแค่กึ๊บเดียว มา ถึงเวลาสมัครแล้ว รหัส อ๋อ ได้เปล่าเนี่ย ได้เปล่าวะ ได้เปล่าวะ ได้เปล่าอย่างเงี้ย เอ๊ะไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมมันถึงไม่ได้อ่ะ ลองสิ LKC นะครับ ชื่อเรา โอเค ได้ไหม เอ๊ะ ทำไมมันใส่ให้เราเหรอ 3686 3687ลอง ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม เอ๊ะ ไอเราก็อ่านยิ่งไม่รู้เรื่องอยู่ หมายความว่าอะไรเราก็ไม่รู้ ชื่อ3 ถึง 20 ตัวขึ้นไปนะครับผม Yahoo Gamer 000 ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ยหุ้ยได้เว้ยเฮ้ยโอ้สุดยอด สุดยอดได้ เอื้อ อ๋อ นี่ครับ นี่ ลบชื่อจีนๆออกไปก่อน JMER โอเค <coughs> มีคนใช้ยัง ไม่ได้เลย ไม่ได้งั้น LKC ได้ไหม ได้ไหมโอ้โหได้ด้วย อะไรมันจะดีสักขนาดอ้าว อะไรวะงง งั้นเอา เอาอะไรดีวะ at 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 JMER at เอ้ไม่ได้อีก เอาไงดีนะ เป็นอะไรที่สมัครโคตรยากเลย น่ะ ชื่อจริงเราดันได้อีก แหม่สุดยอดจริง
请进入全民枪战新兵训练营。
ชิมชิมมิงฉ่ำมันฉ่ำมันชอมชันช้องชัยช้างชัยชอชอ
接下来我们将进入实战，选择战斗模式，选择关卡，
เสียงก็ใช่ค่ะ
开始战斗。
อาชิชาโต มันพูดอะไรวะไม่เข้าใจ สอนเราเล่นเปล่าวะ อ๋อมีปืนสั้น อ๋อเสียงแม่งเทพ เสียงเทพดี สอง เก้าใช่อะไรวะ Double kill เฮ้ย no yeah headshot yeah headshot oh no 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 reload อ๋อตาย ตายเลยเรา เคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีเวลา เรายังมีเวลาหัดเล่นได้อีกนะครับผม Double kill โอ้สุดยอด Reload Double kill อุ้ยเชียชิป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  ชิป เออ รู้แล้ว ทีนี้ก็รู้แล้ว no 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 reload เออ โอ้ย ถึงกับชิป เอ๊แล้ว ถ้าจะดูว่าเราฆ่าได้กี่คนนี่ อ๋อ นี่นั่ง อ๋อ นี่ แม่ ท่านก็อุตส่าห์บุกมาถึงที่เรา นั่นไง ว่าแล้ว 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 เอ้ย นี่มันคนจริงๆเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันกากจัง คงไม่ใช่คนจริงๆใช่ปะ เออ แม่ แปลกดีไว้
进入商城购买更强装备。
เฮ้ย หรือว่าคนจริงๆอะ เออ สงสัยคงจะเป็นคนจริงๆ AK ได้ AK
装备武器。
ตึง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  ระเบิด อ๋อ มีซ่อมด้วย แล้วก็อัพก็มี
选择战斗模式。恭喜你通过了全部考验，开始闯关吧。
เหมือนเดิมครับผม go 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 เดี๋ยวอันนี้คือใส่หูฟังนะผม ถ้าห้องเงียบเมื่อไหร่นะผม เดี๋ยวผมจะถอดหูฟังแล้วให้ทุกท่านฟังเสียง เด้อ มา start โอ้ โอ้ ควบคุมยาก โอ้ headshot ด้วย อุ้ย อะไรผ่านหน้า ชิปชิปชิป โอ้ย เกิดต่อหน้าด้วยนะ เยี่ยม เอ เหลือพวกนี้มันกากสุดแล้ววะ เฮ้ย แม็กหมด แม็กหมดแม็กหมด ได้ประโยชน์ไหมเนี่ย มาลองมีดกันบ้าง มีดคงจะใช้กับพวกมันไม่ได้นะครับผม Reload Reload เอื้อ ถึงกับตอบย้ำคำว่าเอื้อเลยนะครับผม Double kill อะไรนักหนาวะเนี่ย อะไรแค่ๆอุ้ย เอ๊ะมันวิ่งไม่ได้นะ อย่าบอกนะว่า เราชนะหรือนี่ อาจจะเป็นไปไม่ได้ เย้ เย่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 เอเอเฮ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  เออเออ เย่ อะไรเนี่ย นี่เท่าไหร่ ไม่น่าใช่ อืม อืมอืมอืม อืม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  นี่ครับผม2 ขีดแล้ว เย่2 ขีดแล้ว2 ขีดแล้ว นี่เหรอซื้อปืนนี่เหรอ เท่าไหร่บ้าง 7,000น่าจะดูว่าสำหรับยศอะไรบ้าง งั้นเดี๋ยวเก็บเงินสัก 7,000 นะครับผม แล้วเริ่มเล่นต่อไหม ถ้าเริ่มเล่นต่อก็ไปกันต่อเลย แต่ว่าขอดูก่อนเด้อ เราใช้ตัวนี้ เอ๊ะลืมละกดเล่นกดตรงไหนอะ อ๋อ นี่ป่ะ อ๋อ นี่ด่าอะไรอะ เดิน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  เดี๋ยวเราหาห้องเล่นดีกว่าครับผม เอ๊ะด่านนี้ยังไม่มีใครเล่น มีด่านยิงซอมบี้เปล่า ไม่มีเหรอ โอ้ เสียดายจุง เสียดายจุงกระเบย อ๋อ อันนี้จำได้ ไม่เล่นแล้วอันเนี้ย เราไปเล่นอันนี้บ้าง นี้เลย โอเค เอ้า ได้เล่นไหมเนี่ย เราอยู่ไหนอะหาเราก่อน อ๋อ เราอยู่ด้านล่างสุดนะครับผม เรากากสุดแล้วตอนเนี้ย อันนี้น่าจะเล่นเป็นคนของจริงแล้วแหละ ถ้าจะนะ เรากดไปแล้ว เอ้า อะไรกัน ออกแล้วเหรอ ห้องเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อะไรวะ กดหลุดหน่อยเดียวเท่านั้นแหละ บ้าหลาย โอเค พอเรากดตัวนี้ปุ๊บ เอ๊ะ หรือว่า กดตรงไหนอะ นี่เหรอ แล้วไงต่อ เราอยู่ไหน อ๋อ กดเข้าได้เลยนะครับผม เนื่องจากคนเขา น่าจะไปเล่นกันหมดแล้วล่ะ ประมาณนั้น โอเค มา นี่แหละของจริงละ เขาจะเล่นของจริงนะ แต่เรา อะไรอะ ซอมบี้เหรอ แต่เราไม่เล่นของจริงนะผม เกิดอะไรขึ้น นี่อะไรอะ ด่านซอมบี้เหรอ ซอมบี้ขี่ไก่ แหว แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่น โอ้ คาตาน่าด้วย แม่ โอ้ เป็นชายชาตรีจริงๆ ไม่ใช้มีดครับผม ไอคนนี้ แล้วไงเนี่ย จะได้เล่นไหม นะพี่ นี่มันไม่ตายทีวะ เออ ตายสักที แม่ อยู่ยงคงกระพันจริงๆ อ้าว เฮ้ย อะไรอะ แล้วทำไมเราไม่ได้เล่นอะ เล่นไงอะ ฮะ อ๋อ 4 3 2 1 0 อะไรเนี่ย เวลานี่มันหมายความว่าไงอะ เฮ้ย เอ๊งง เดี๋ยว ทำไงถึงจะได้เล่นนะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลย I can play I อยากเล่น I can play ขึ้นไปแล้วเห็นไหม เออตาย ตบครั้งเดียวตายเหรอ โอเค เฮ้ย แล้วเราจะเล่นยังไงอ่ะ เอ๊แบตอ่อน โอเคครับผมก็ขอเลิกเล่นเป็นแค่นี้นะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม สั้นๆ